ท่านเทศว่าทุกทุกวัน คนเราเนี่ยทุกข์อยู่ได้ทุกวัน
ผมขอฟังหน่อยฮะ
ทุกครั้งที่เห็นเธอทุกข์ฉันก็ไม่เข้าใจ อยากจะรู้เป็นเพราะอะไรทำไมถึงเป็นขนาดนี้ มันจบลงไปแล้วไม่ให้มันผ่านไป เธอคิดถึงมันทีไรความสุขเธอหายไปทันที
อ่า
เธอยังวางไม่ลง เธอไม่ยอมทำใจให้ปลง ยังคงคิดวนเวียนวกวนทุกข์และทนอยู่อย่างนี้ อยากให้เธอทำใจให้สบาย ชีวิตมีเรื่องดีๆอีกมากมาย ไม่มีใครรู้วันตาย จะเสียเวลาทุกข์กับมันไปทำไม เธอทุกข์ทุกวัน เธอเป็นทุกข์อยู่ทุกทุกวัน ความสุขเธอหายไป เป็นเพราะใครกัน คิดเองทุกข์เองทุกข์มันได้ทุกวัน อยากให้เธอสูดลมหายใจ ปัจจุบันกำลังทำอะไรอยู่กับสิ่งนั้นนั่นแหละดี หยุดคิดถึงเรื่องราวที่เคยผ่านมา อนาคตก็ไม่ใช่โชคชะตา มันอยู่ที่เราทำวันนี้ ผ่อนคลายวางมันให้ลง อยากจะบอกกับเธอตรงๆ ถ้ามองหาสิ่งที่มั่นคง มันไม่มีอยู่ในโลกนี้ อยากให้เธอทำใจให้สบาย ชีวิตมีเรื่องดีๆอีกมากมาย ไม่มีใครรู้วันตาย จะเสียเวลาทุกข์กับมันไปทำไม